นะครับ อันนี้เราหมักไก่ไว้นะครับ ส่วนนี้คือเชฟหมีนะครับ นี่ คนใต้ตัวดำครับ แต่การกระทำสีชมพูนะครับ ส่วนนี้คือเชฟกั้งนะครับ นะครับ ดูเนื้อปลาครับนี่
กั้งต่อ
ปลาอะไร ปลากับ ปลากับ ส่วนนี้คือ เราจะทำต้มยำนะครับ เดี๋ยวต้มยำตีนไก่ครับ มาดูนะครับ นี่เป็น งานที่เราจะทำนะครับก็ เป็นยำมาม่านะครับ ปรุงแล้วนะครับ เดือดแล้ว อร่อยอยู่ ส่วนนี้คือปลาทอดนะครับ
ใส่หัวมะพร้าวใส่กะทิ ใส่พริกไทย
เราดูนะครับ ตอนเสร็จจะออกมาเป็นอะไรนะครับ ไม่ใช่หมิ่นไหม้นะครับ นี่มะม่วงนะครับ เหลือมเหลือมอร่อยเลยครับ มะนาวครับ กำลังเดือด ใกล้แล้วครับ ใกล้สุกแล้ว นี่ก็ ต้มยำ ตีนไก่ครับ ระหว่างรอก็กินในนี้เล่นๆไปปลางๆครับ ข้าวโป่ง ขนมหูช้างนะครับ อร่อยอร่อยดีครับ ตอนนี้กำลังสับมะม่วงอยู่ครับ ยำไม่รู้ทำอะไร น่าจะยำนะครับ นี่ครับหน้าคนทำนี่ลูกชิ้นครับลูกชิ้น เฮ้ยใกล้สุกแล้วครับสุดยอดครับ สุดเลยครับ
มึงต้องบอกว่าใกล้ไหม้แล้วไม่ใช่ใกล้สุกแล้ว
ใกล้จะไหม้แล้วครับไม่ใช่ใกล้สุกครับ จากปลาทอด กลายเป็นอะไรแล้วนี่ <laughs> โอ้ยแล้วครับนี่มีหูกวางครับก็อย่างว่าครับสายนายครับ <laughs> นี่เห็นไหมครับทุกคน น่ากินมากๆเลยครับ สุดยอดครับ ซอยนะครับ ได้เยอะแล้วครับซอยอย่างเดียวครับ เสี่ยหมีกองแปดครับ <laughs> ไก่ ทอดไก่แต่มันก็กลายเป็นผัดไก่อีกนะครับ นี่ปลา โดนครับนี่เราก็จะทำลาบปลาทอดนะครับ
มึงกินดิบเหรอ
ตอนแรกว่าจะทำแบบดิบๆนะครับแต่ว่าก้างมันเยอะนะครับ ก็ต้องทอดก่อนครับ อันนี้กำลังบีบน้ำมะนาวกันอยู่นะครับ อันนั้นก็เชือดไก่อยู่นะครับ เชือดไก่อยู่
นี่มันแรงกันด้านนู้นดี
โอ้ โห อันนี้ก็ตำตัวอยู่นะครับ นี่ ครับ นี่น้ำมะนาวนะครับที่เราบีบมานะครับ เราก็ตำอยู่ครับ นี่ไก่ครับ ปลาทอด อันนี้ต้มยำนะครับสุกแล้วครับ
บอสตีบอสตี
แต่ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ปรุงอะไรครับตั้งแต่ทอดนะครับอ๋อเดี๋ยวรอเชฟปรุงก่อนครับ อ๋อ ทำเป็นเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนนี้ รอสิ
อันนี้นะครับ
ฮะ
ปึ๊บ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 
ที่เป็นโควิดแล้ว
นี่กำลังตำน้ำจิ้มอยู่นะครับ ซอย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 
คือพอมีข้าวไปพูดมีข้าวไป
ปึ๊บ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 โอ้
เอาคุณชอบถั่ว
น้ำจิ้มก็
ไม่มากินส้มตำเนี่ย
คือโดนนะครับ โดนนะครับ ย้ำนะครับ
ตำส้มตำ
เชฟกั้งครับ
ตำส้มตำ นึ่งข้าวเหนียวไหม นึ่งเลย คาดได้พูด คาดข้าวเหนียวคาดไก่
อันนี้ก็ซอยอยู่ครับ นี่มือหนึ่งก็เนี่ยครับ
เรานี่ไม่ได้นึ่ง เจ็บนี่นึกเลยว่าทำที่ทำมัน
เฮ้ยเหยียดแม่
นี่ก็ตัวนะครับ หอมเลยครับ น่ากินมากครับ
อยู่มันช็อกโกแลต
นี่ เคยจะกินแบบนั้นครับ หนักเกิน กินเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวต้มตำก๋วยเตี๋ยวเลยครับใส่ไป อันนี้ต้มยำก็ไก่นะครับ อันนี้ไก่ทอดครับ อันนี้ลาบปลานะครับลาบปลาทอด